ตื่นตื่นตื่น เร็ว ลุก ลุกลุก ได้เวลาออกกำลังกายแล้วเร็วลุกลุก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ โอ้ ปลุกก็ไม่ยอมลุกนะ ว่าจะขวดเมื่อคืนนี้เอาเว้น ฮะ
ซื้อมาสี่ก็สอง
อันยูฮันนะกินหมดเลยบ่
อ๋อ
เข้าไปในห้อง ได้ยินเสียงหะ ปันหะอ้วอ้วอยู่ เลิก อันนี้ก็ หญ้าหมดแล้วก็กินฟางบอกฮะ มาดูฟันตาเซีย นะครับฟันตาเซีย นี่
เบีย
Buen día ¿Todo bien?
¿Cómo anda?
Bien, ¿eh?
¿Todo bien?
Sí. เก็บง่ายนะคอกฟันตาเซียเนี่ย นะครับ เก็บง่าย ขี้แล้วก็ไม่เหยียบขี้ตัวเอง โอ้โปรเจนนะครับ มาตรวจงาน ช่วงเช้าก็จะ อุ้ย กัดเฮาบ่ฮะ โอ้ กินกาแฟไหม เอา ดื่มกาแฟไหม เกปาโซ โอ้ ¿Qué pasó tú? Sí, sí, hoy Lun check acá. Mutusa. เมื่อกี้ เขาให้ตัดผมม้าครับ ไม่ใช่ตัดขนตัดแผงคอนะครับ นี่ เซเลน่า แทงคอ แค่นี้เขาบอกว่ายาวแล้วนะครับ เซต้า เดี๋ยววันนี้หาบอกเลขก่อน วันนี้หวยออก วันนี้หวยออก นี่ มีเลขครับ มีเลขมาบอกวันนี้ บอกหวย 11 อันนี้ อะไรวะเนี่ย 2 อะไรวะเนี่ย 24 ใช่ไหม นะครับ ใครยังไม่มีเลขตัวไหนซื้อนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อ นะ ตัวนี้ไม่มี 1124 ครับเลข วันนี้มาบอกหวยนะครับ วันนี้มาบอกหวย โอ้ ชิบูต้องใช้พัดลมส่วนตัวเลยครับ ไม่ไหว แพ้ยุง ชิบูเนระ โอ้ จะดื่มกาแฟบ่ นี่ก็โกต๋อม โกต๋อมวันนี้มาดูม้าชุดนี้ครับ โอ้ย นี่ยังไม่ตื่นเลย ตื่นได้แล้ว เร็ว เออ ไปออกกำลังกายได้แล้ว กินอาหารเสร็จตั้งแต่ตี 5 ครับ กินหมดแล้วก็นอน นี่ ตัวนี้ก็ลุกแล้วบ่ ลุกแล้ว ยังมืดอยู่ครับข้างนอกเนี่ย ในกล้องอาจจะสว่างนะครับ แต่ว่า ตอนเนี้ย มันยังมืดอยู่นะ นี่ก็เป็นที่ปลดทุกข์ครับ ใครมีทุกข์ก็มาปลดทุกข์ตรงนี้ได้เนาะ วันนี้ไม่ค่อยมียุงบ่ สีหนาวๆ เด้ ก่อนจะไปก็พ่นสเปรย์เยอะๆ สเปรย์กันแมลงครับ ใครตื่นทำคอกตั้งแต่ตี 5 นะครับ ก็เอาม้าออกไม่ได้เนาะ เพราะว่ายุงเยอะ มีโปรเจน มาอีกแล้ว มาตรวจดูคอกอีกแล้ว เรียบร้อย นะครับ เขาก็จะมาเดินดูครับ มาตรวจ มาดูว่าโอเคไหมนะครับ มี อะไร ที่ต้อง แก้ไขไหมนะครับ โอเค ถือว่าโอเคครับ ชุดนี้ถือว่าโอเคนะครับ โปรเจนก็ ขยันดีนะครับ ช่วยกลุ่มเราได้เยอะนะครับ Buen día. ¿Todo bien? หล่อไหม หุ่นดีเลยนะ สาวๆชอบบ่ ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้ครับ สนใจติดต่อมาได้ เอ้า ตัวนี้ปล่อยแปลงบ่ Está no barría?
Está
Selena, Selena.
Sí, sí, la Selena. Debe estar puesto para caminar.
Camina?
Seguramente, sí. A ver. Sí, está puesto para caminar.
Okay, I check. คุณวัน
Ahí. I check now. There.
Sí.
I see.
ต้องดูว่าตัวนี้ทำไมปล่อยแปลงวะ ดูก่อน ดูก่อน ดูลายก่อน เซเลน่า ปล่อยแปลง กินเซซ่าเซ ปล่อยแปลงลังช็อต อันนี้ ปล่อยแปลงบ่หมก อันตินะ
เอาม้าออกจากคอกพ่นสเปรย์ด้วยครับ
ไม่มีทอดบอดตัวนี้นะ
และพ่นสเปรย์ด้วยครับผม
เอ้ยดูโห เว้ยเป็นหวัด ผมก็เป็นหวัดนะครับ ต้องขอโทษด้วย
เอาม้าออกจากคอกพ่นสเปรย์ด้วยครับผม
เอาม้าออกจากคอกพ่นสเปรย์ด้วย ต้องย้ำ ต้องย้ำ ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีเลขมาบอกก่อนจะลาจากวันนี้นะครับ 07 นะครับ 07 07 11 นะครับ 07 27 นะครับ มี 11 นะครับ 07 27 นะครับ แล้วก็ 42 นะครับ ใครไม่มีเลขซื้อวันนี้นะครับ ซื้อได้นะครับ บอกเป็นแนวทางนะครับ ไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับ โอ้ อีหยังอันนี้ โอ้ อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ไม่เตะ โอ้ เป็นหวัด โอเคครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ